สวัสดีครับทุกคนครับ ผมได้รับคำถามมาผ่านทางคอมเมนต์นะฮะว่าถ้ามีงบประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทเนี่ยเราจะเลือกรถไฟฟ้ารุ่นไหนได้บ้างเอาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจริงๆเนี่ยในงบ ห้าถึงหก แสนเนี่ยมันมีประมาณ สามสี่ รุ่นที่เล่นได้ก็จะมี เอ็ม จี สี่ Standard นะครับมีเอ่อ Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra มี Dolphin Extended Range นะครับแล้วก็ผมแถมให้อีกตัวนึงก็คือ AionUT แต่จริงๆ AionUT เนี่ยมันเกินงบมันอยู่ประมาณ หกแสนสี่หมื่น แต่โอเค let's say ว่าได้แล้วกันนะครับถ้าเลือกทั้งหมด สี่ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะฮะระยะทางที่วิ่งได้นะครับที่วิ่งได้ไกลสุดเลยเนี่ยก็คือ AionUT เคลมไว้ที่ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับรองลงมาก็จะเป็น Dolphin ครับ สี่ร้อยเก้าสิบ Good Cat สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม จี วิ่งได้น้อยสุดเลยฮะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเรื่องความแรงเนี่ย Dolphin ที่ หนึ่งครับก็คือได้แรงม้ามาที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร AionUT เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้ากับ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ Good Cat หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้ากับ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ เอ็ม จี สี่ นี่แรงกว่า Good Cat นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเรื่องการชาร์จได้พอๆกันเลยก็คือ เอ ซี ไฟบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลวัตต์เหมือนกัน แต่ว่า ดี ซี Fast Charge เนี่ย เอ็ม จี สี่ ทำได้ดีสุดนะฮะอยู่ที่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ Dolphin นี่ แปดสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ Good Cat กับ AionUT เนี่ยพอๆกันที่ หกสิบ กิโลวัตต์ แต่ดอกจันไว้ก่อนนะครับว่า AionUT เขียนในเอกสารว่าเขาสามารถชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบ ได้ในเวลา ยี่สิบสี่ นาที ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเขาจะเร็วสุดในคลาส สี่ รุ่นนี้เลยนะครับก็ต้องมารอดูของจริงกัน แล้วก็เรื่องของภายในเนี่ยผมยกให้ทาง AionUT ที่ หนึ่ง เลยนะครับ เพราะว่าออปชันที่ให้มาแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจอ สิบสี่จุดหก นิ้ว ใหญ่สุดในทุกรุ่นเลยนะครับมีเบาะไฟฟ้าที่คู่หน้าเรียบร้อยนะครับปรับไฟฟ้าหมดเลย มีระบายอากาศที่เบาะมีอุ่นเบาะเบาะเย็น มีกระจก panoramic glass roof มีม่านกันแดดไฟฟ้า มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังฝาท้ายไฟฟ้า ต้องบอกว่าครบที่สุดในพิกัดตรงนี้แล้วก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติมีงบ ห้าถึงหก แสนบาท ผมว่าถ้าเติมอีกนิดนึง เราอาจจะได้ตัวที่สุดกว่านี้นะครับก็คือ หกแสนสี่หมื่น ก็จะได้เป็น AionUT ห้าร้อย เลยนะครับแต่ถ้าต้องการให้งบไม่เกินก็มาเอาที่ Dolphin ได้ Dolphin นี่ก็ ห้าแสนเก้าหมื่น ออปชั่นพอๆกันตัดแค่ฝาท้ายไฟฟ้ากับแอร์ตอนหลังออกก็จะเหมือนกับ AionUT ทุกอย่างเลยนะครับส่วน Good Cat ผมมองว่าค่อนข้างจะเป็นรถที่เฉพาะนิดนึงก็คือต้องเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของความสวยความงามต้องเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องของความ unique นิดนึงนะครับถ้าชอบแบบนั้นไป Good Cat ได้เลยนะครับอาจจะไม่ซิ่งไม่ปราดเปรียวมากนัก แต่สวยหน้าตาดีแน่นอนนะครับหรือว่าใครบอกว่าไม่เอาอะต้องการแบบรถที่ขับดี ขับมันออปชั่นไม่เป็นไรเน้นใช้งานจริงเท่านั้นไป เอ็ม จี ครับขับเคลื่อนล้อหลังช่วงล่างดีมาก และมันก็ขับดีมากๆเช่นกัน ราคาตอนนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคาประมาณนี้ เอาเป็นว่านี่ก็เป็นข้อมูลมาแชร์ให้กับทุกคนได้ลองตัดสินใจกันดูนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ